สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมมาติดตามตัวเลขกับน้องไม้แก้วอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี เนาะหลังจากเลขโผล่ขึ้นมาจากเหรียญพญาครุฑครับ เอฟ ซี แต่มื้อนี้ก็เฮี้ยนอีกครับผีผีตายโหงแม่ลูกอ่อนเนาะมาหาเนาะครับน้องไม้แก้วยินข่าวว่าฝันเห็นผีตายโหงแม่ลูกอ่อนครับมาบอกเลขสองตัวว่าซั่นครับถือเป็นสิบสิบงวดล่ะครับน้องไม้แก้วนี่ครับอันนี้มี
ค่ะ
เอฟ ซี ถามหาครับท่านผู้ชมเลขเหรียญพญาครุฑครับนี่งวดที่ผ่านมาหนึ่งเจ็ดครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งเบิดทุกช่องเนาะครับขออนุญาตบังหน้าน้องไม้แก้วไว้จักหน่อยครับพศเหรียญบ่ชัดเจนเอ้าขอแบ่งขยายใน เอฟ ซี แอดมินได้ล่ะบ่เห็นเนาะเดี๋ยวนะครับเด้อ
ซูมเอา
เดี๋ยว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 ซูมเข้ามาโปรดนี่ครับ
สองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะสองห้าหนึ่งเจ็ด
พศเหรียญนี่ เอฟ ซี เพิ่นถามมาครับพศสองห้าสองห้าหนึ่งเจ็ดครับ เอฟ ซี แต่หนึ่งเจ็ดก็ออกมาแล้วครับสองห้าหนึ่งเจ็ดงวดนี้อาจสิมาสองห้าก็ได้ได้ครับท่านผู้ชมเนาะเหรียญราคาหนึ่งบาทเอาเป็นหนึ่งสองห้าก็ได้ครับหรือว่าตัดเลนอยู่ในนี้ครับท่านผู้ชมเนาะสองห้าเจ็ดก็ได้หรือว่าสองห้าห้าสองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับน้องไม้แก้วครับผมนี่ของช่องทองมีสามดาวรัชกาลที่เก้าตัวครับด้านนี้ด้านนี้ทางนี้รัชกาลที่เก้าเนาะครับเดี๋ยวจะให้ช่องของทองมีสามดาวเบิ่งนำครับนี่ครับเป็นยังไงครับอันผีแม่ลูกอ่อนเพิ่นมาแนวใดครับน้องไม้แก้ว
เพิ่นมากับลูกเพิ่นกับผีแม่ชีค่ะ
โอ้ผีแม่ชีก็มา
ค่ะ
โอ้ยคือเหี้ยนแต่
แล้ว
มาเบิดทุกผีเลยตัวนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็เดินมาหาหนูค่ะ
ครับผม
แล้วก็จ่มไปนำค่ะ
จมแนวใดอีกครับ
เพิ่นจ่มว่าร้อนมากเลยค่ะ
ฮ้อนมากเลย
ค่ะ
โอ้ยทั้งผีทั้งคนล่ะครับ เอฟ ซี ฮ้อนมันอันนั้นแห้งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
แดดหลายคือว่าล่ะ
แล้วทีนี้เพิ่นก็เดินมานั่งอยู่แคร่หน้าบ้านหนูค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เพิ่นก็บอกว่าขอกินน้ำแหน่ได้บ่ค่ะ
ครับผม
หนูก็เอาน้ำให้เพิ่นค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เพิ่นก็บอกว่าขอบคุณแรงค่ะ
ครับ
เพราะว่าอากาศมันร้อนค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็เลยจะบอกเลขค่ะ
ครับเป็นบอกเลขตัวใดหูบ่ครับ
เพิ่นก็ รู้อยู่ค่ะ
จำได้เนาะครับเนาะ
จำได้
เป็นสองตัวหรือสามตัวครับ
สองตัวค่ะ
ครับผมเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับตัวใดครับน้องไม้แก้ว
หนึ่งสองค่ะ
หนึ่งสอง
ค่ะ
ครับ หนึ่งสองครับแล้วก็พญาครุฑเพิ่นบอกตัวไหนครับพญาครุฑออกมาจากเหรียญนี่ครับ
สองเก้าห้าค่ะ
สองเก้าห้า
ค่ะ
เป็นตัวเลขสามตัวกับสองตัวเนาะครับเนาะพญาครุฑครับทีมงานสีจดตัวเลขในแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับพศเหรียญสองห้าหนึ่งเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ครับผมเพิ่นฮ้อนที่บ่
ค่ะ
อืมอากาศมันก็ฮ้อนฝนก็บ่ตกครับ เอฟ ซี ฮ้อนทั่วประเทศแล้วครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องไม้แก้วครับมีหยังอีกครับคุณต้องมีถามบ่ครับ
กับบ่มีหยังล่ะค่ะ
บ่มีหยังสิถามเนาะครับเนาะน้องไม้แก้วมีอะไรอีกไหมครับสามตัวเพิ่นบอกว่าครับผีแม่ลูกอ่อนนี่ครับ
ค่ะ
สามตัวเพิ่นบ่ได้บอกค่ะ
โอ้ ยเพิ่นบ่ได้บอกเอาเพิ่นอาจสิยังบ่ฮู้ก็ได้เนาะครับเนาะเอาสองตัวไปนอนเสียงเบิ่งก่อนครับขอบคุณครับน้องไม้แก้วขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ น้องแม่แก้วขอบคุณค่ะ
ครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องไหมค่ะท่านผู้ชมเหรียญพญาครุฑแตกแสงหนึ่งสองเก้าห้าผีแม่ลูกอ่อนบอกหนึ่งสองแล้วก็พ่อสอเหรียญพญาครุฑพ่อสอสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะท่านผู้ชมขอให้มิโชคมิลาภกับน้องไหมเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะรับชมของดีกระเบาแอมบะทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงอยู่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปูปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ
ครับ